คลั่งรักไม่แผ่ว บอย อวยพรวันคล้ายวันเกิด เจี๊ยบ โรแมนติกฟูลฟีลขั้นสุด นับเป็นคู่ที่รักกันเหนียวแน่นและยาวนานมากๆสำหรับบอยอนุวัฒน์และภรรยาคนสวยเจี๊ยบพิจิตรา แถมยังมีโมเมนต์น่ารักให้เห็นอยู่ตลอดที่สำคัญยังขยันแกงกันให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าก็เป็นอีกคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่เคียงข้างให้เกียรติกัน ซัพพอร์ตกันตลอดเวลา ล่าสุดในวันนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถือเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษ เพราะเป็นวันคล้ายวันเกิดของภรรยาสุดที่รัก หนุ่มบอยเลยถือโอกาสโพสต์คลิปภาพ ประกอบเพลงรักสุดหวาน ซึ่งความหมาย feel good detail รูปคู่มาครบทุกช่วงเวลาพิเศษ พร้อมด้วยข้อความแสนโรแมนติกอวยพรวันเกิดภรรยา สิบแปด ปีที่เป่าเค้กด้วยกัน หกพันห้าร้อยแปดสิบ วันที่อยู่ด้วยกัน และจะเป็นแบบนี้ตลอดไปรักครับ ความหวานไม่แผ่วแม้จะอวยพรกันมายาวนานกว่า สิบแปด ปีแล้วแต่ความหวานพุ่งปรี๊ดขึ้นทุกปีแล้ว งานนี้เหล่าเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรเจี๊ยบพิจิตรา กันอย่างคับคั่งเช่นเดียวกัน